Good day, Barcelona.
บ๊ายบาย
สวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตื่นแต่เช้าก็เลยนั่งรถแท็กซี่ลงมาที่อ่าปากอ่าวของเมืองบาร์เซโลนาเด้อพี่น้องเด้ออยากสิบอกว่าไม่ว่าจะไปจุดไหนของเมืองบาร์เซโลนาเนี่ยสวยงามทั้งนั้นเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นอ่าสถาปัตยกรรมต่างๆดูโดยเฉพาะข้างหลังข้อยเห็นบ่พี่น้องสวยอีหลีน่าดูไปหมดไฟเขียวไฟเขียว วนไปวนมาอีกรอบหนึ่งเลยพี่น้องมาถึงเอ่อหน้าอนุสรณ์สถานที่เป็นของโคลัมบัสเด้อพี่น้องเนาะแล้วว่าสิพากันไปถามอ่าข้อมูลว่าสิไปขึ้นรถ cable car อยู่หม้องใดพี่น้องหาบ่พ้อจักเทื่อไปเบิ่งกัน พี่น้องตอนแรกก็ว่าสิมาถามแค่ข้อมูลว่าไปขึ้นรถ cable car อยู่ตรงไหนเด้อมาๆแล้วมาเจอดูสิพี่น้องมาเจอเป็นร้านใต้ดินชั้นใต้ดินเขามีขาย souvenir อันนี้เป็นซังกราดาฟามิเลียพี่น้องแล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อโมเสกเด้อพี่น้องเป็นจานกับช้อนโมเสกน่ารักๆอันนี้เป็นของใส่น้ำเป็นขวดน้ำและนี่เป็นแก้วเป็น cup ของไว้ดื่มกาแฟตอนเช้าพี่น้องเป็นรูปโมเสกสวยงามจริงอันนี้เป็นรูปตุ๊กแกด้วย น่ารักดี อันนี้เป็นอ่าหลอดไฟโคมไฟน้อยๆสีสันน่ารักๆพี่น้อง สวยงามเลยจริงๆเลย พี่น้องออกมาจากร้าน souvenir ร้านของฝากก็เลยว่าสิย่างลงมาในปากอ่าวพี่น้องเป็นทางที่ลงมาในปากอ่าวข้างหลังเป็นเอ่อเรือที่ไปดูเมื่อวันก่อนนะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เข้าไปทางในอ่ารู้สึกว่าตอนนี้เพิ่นกำลังสิเปิดสะพานพี่น้องได้ยินเสียงปี๊บๆๆๆให้เปิดสะพานสงสัยคงจะเป็นเรือสำปันเรือกำเภานี้แหละมั้งที่กำลังจะออกไปสู่ทะเลพี่น้องข้อยอยากสิบอกนิดหนึ่งเด้อพี่น้องว่าอ่ามาที่อ่าบาร์เซโลนาเนี่ยประทับใจจริงๆแต่ว่าอุ๊ยรู้สึกว่าจะได้ยินเสียงอะไรพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ได้ยินเสียงหวอๆส่งสัญญาณว่าสะพานกำลังจะเปิดออกจากกันแล้วพี่น้องต้องรีบออกมาจากสะพานโดยด่วนๆ <laughs> พี่น้องสะพานที่เพิ่นเปิดอยู่นี่มันบ่ได้เปิดขึ้นข้างบนเหมือนที่อื่นๆพี่น้องมันจะเปิดเลื่อนทั้งสะพานเข้าไปข้างในเลยเพราะฉะนั้นเรือจึงสามารถที่จะลอดผ่านออกไปได้ที่ปากอ่าวนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็แปลกดีที่ข้อยเว้าค้างไว้ว่าสิเว้าถึงเมืองบาร์เซโลนาพี่น้องเป็นเมืองที่น่าประทับใจมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องหรือว่าอ่าสถานที่ต่างๆเนี่ยแกะสลักสวยงามสลักเสลาได้สวยงามอ่อนช้อยประทับใจมากพี่น้องถ้ามีโอกาสก็ลองมาดูดูกันเพราะว่าแปลกหูแปลกตาจริงๆ พี่น้องดูสิปลาน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาตัวใหญ่ๆมากเลยพี่น้องเด็กน้อยเอาอาหารมาให้กิน <laughs>
Seagull, Mister Seagull. Hello, Mister Seagull, Mister Seagull.
เอาล่ะตอนนี้สะพานก็ปิดกลับคืนแล้วเด้อพี่น้องผู้คนกำลังเดินหลั่งไหลลงกันไปที่ปากอ่าวที่นั่นจะเป็นร้านอาหารที่ข้อยบอกเมื่อตอนที่แล้วเด้อพี่น้องเป็นร้านอาหารช้อปปิ้งแล้วก็ไปทานอาหารเที่ยงกันก็โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ลังย่างมาเรื่อยๆพี่น้องดูซิอ่าวิวจากข้างหลังเป็นอ่าสถานที่นะพี่น้องแล้วก็ตรงนั้นจะเป็น World Trade Center ของบาร์เซโลนาเด้อพี่น้องอากาศดีจริงๆเลยเห็นบ่พี่น้องนี่คือ cable car ที่ข้อยสิพากันไปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เจ้าเบิ่งงานศิลปะเป็นทุ่นลอยน้ำเด้อพี่น้องดีกว่าสิเอาวางไว้ซื่อๆอย่างน้อยก็มีอะไรไว้มองดู <laughs> ให้แปลกหูแปลกตาเล่นๆเป็น inspiration นะพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้ย่างอ้อมข้อยก็ย่างอ้อมมาเรื่อยๆพี่น้องอ้อมมาจนจนอย่างไกลจนขาลากเลยทีเดียวพี่น้องเบิ่งเรือยอชต์พี่น้องประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นนี่แหละรู้สึกว่าจะใหญ่โตมโหฬารมากจริงๆข้อยคิดว่ามันคงจะแพงน่าดูเลยจริงๆ <laughs> ดูใกล้ๆนะใหญ่จริงๆเลยพี่น้อง
ออกมา ขอซูมนิดนึง
หวังว่าคงสิบ่หลงเพราะว่าย่างมาไกลแรงแล้วก็เพิ่นบอกว่าถ้าเดินๆมาแล้วจะมีเซอร์ไพรส์เด้อพี่น้องข้อยบ่รู้ว่าสิเซอร์ไพรส์อิหยังพี่น้องเห็นแล้วรู้สึกว่ามาเรื่อยๆจนถึงสอ่าร้านขายของที่ถูกๆอะพี่น้องย่างมาเรื่อยๆพี่น้องข้อยอยากสิให้เบิ่งอิหยังข้อยมองๆไปเห็นอ่าเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ข้างบนสุดของดาดฟ้าของเรือยอชต์พี่น้องเห็นบ่เจ้าเห็นบ่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เหมือนของเล่นเลยแต่เป็นของจริงนะพี่น้องแต่มันใหญ่มากย่างหา cable car ย่างไปย่างมาจนว่าฮอดชายหาดของบาร์เซโลนาพี่น้องเบิ่งๆ <laughs> พี่น้องในที่สุดก็มาฮอดชายหาดบาร์เซโลนาบ่ได้คาดหวังเลยว่าสิได้มาพ้อชายหาดบาร์เซโลนาพี่น้องดีใจจริงๆข้อยดีใจมากเลยข้างหลังข้างหม้องหม้องนั้นสิเป็นชายหาดนูดเด้อพี่น้องเด้อไผมักนูดก็ไปทางพู้นไผมักธรรมดาก็มาทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
Oh, hi. Hello. <laughs> So cute.
พี่น้องในที่สุดก็มาหาพ้อพี่น้องเป็นกระเช้าที่ขึ้นไปข้างบนเป็นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะอ่าอ่าขึ้นไปบนกระเช้าลอยฟ้าหรือว่าเขาเรียกว่า cable car นะพี่น้องเนาะเราไปกันเลยว่าเป็นยังไงเบิ่งเอากันแล้วกันพี่น้องว่าร้อนหรือบ่ร้อนถึงขนาดจะต้องแจกร่มกันเลยทีเดียว <laughs> ได้ร่มแล้วก็สวยงามก็โอเคเลยพี่น้องเดี๋ยวไปๆเราขึ้นไปดีกว่า
I know you gonna dig this.
พี่น้องขึ้นลิฟต์ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วรู้สึกว่ามันสิโยกเยกโคลงเคลงจั่งใดล่ะพี่น้องอันนั้นก็คือกระเช้าที่พวกเราสิไปอ่าสัมผัสกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนรอขึ้นกระเช้านี่ก็ดูวิวข้างหลังพี่น้องจะเป็นสระว่ายน้ำเป็นชายหาดแล้วก็เป็นวิวของเมืองบาร์เซโลนาทั้งเมืองเลยพี่น้องสวยงามมองเห็นตึกสวยๆตึกที่เอ่อสวยๆเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องตอนนี้อ่า cable car กำลังสิมาแล้วเป็นรอบของเรา เรียบเรียบร้อยกันหรือยังไปกันเลยขึ้นมาข้างในเลยพี่น้องโคลงเคลง <laughs>
Front. Check out, guys.
พี่น้องเห็นบ่หม้องที่ข้อยพาย่างมาตอนต้นๆเห็นไหมตรงที่มีปลาไหมสวยงามมากเลยดูสิ
I know you gonna dig this.
ก็ผ่านไปแล้วพี่น้อง เคเบิลคาร์จากบาร์เซโลนาปากอ่าว ด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเด้อพี่น้องรู้สึกประทับใจประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที แต่รู้สึกว่าอ่ามันสั้นๆแป๊บเดียวประมาณรู้สึกเหมือนกับประมาณ ห้า นาทีนี่แหละพี่น้อง <laughs> แล้วก็ลมเย็นให้พี่น้องลมเย็นฉ่ำเหมือนกับเปิดแอร์ฉ่ำๆข้างบนน่ะลมทะเล แล้วก็ตอนนี้ว่าบ่ายประมาณบ่ายโมงกว่าเราจะพากันไปหาอะไรกิน ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่า พี่น้องเบิ่งแหมอันที่นี่เป็นเอ่อโรงแรมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มีน้ำพุด้วยสวยงามมากเลยทีเดียวดูสิดูสิโรงแรมมิรามาโรงแรมนี้พี่น้องมีอ่านกพิราบด้วยดูสินกพิราบนกพิราบ <laughs> ย่างๆไปก็เห็นอันเพิ่นจัดสวน น่ารักน่ารักมากเลยอยู่บน hill อยู่บนอ่าเนินเขาตรงนี้พี่น้องเห็นบ่เขาคงจะทำปลูกไว้เยอะแยะเลย แล้วก็ฝั่งทางนู้นเนี่ยจะเป็นอ่าฝั่งอ่าวบาร์เซโลนาอีกด้านหนึ่งเป็นชายหาดนะพี่น้องพากันมา แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นร้านอาหารว่าสิพากันไปหาอะไรกิน ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า มันคงไม่แพงเกินไป <laughs> เห็นบ่พี่น้องหม้องที่เรานั่งเรือกระเช้า cable car มาจากตรงนู้นน่ะพี่น้องเห็นไหมไม่ไม่ใช่ตรงนั้นอ่าตรงนี้เออตรงนั้นแหละ จากตรงนั้นขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมากระเช้าอันที่สองอันที่สามแล้วก็มาถึงที่นี่พี่น้อง เห็นวิวก็เบิ่งวิวพี่น้องลืมกินข้าวกินปลาแล้วก็วิวข้างหลังของบาร์เซโลนาเป็นเมืองที่ดูจากเนินเขาฝั่งปากอ่าวสวยงามมากพี่น้อง น้อยคนที่จะได้เห็น
You gonna dig this.
Okay, sit here.
ตัดสินใจกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ใกล้ๆกับอ่าที่พักนะพี่น้อง มาทานอาหารเป็นกะบับ ลองดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า กินคราวที่แล้วก็อร่อยนะพี่น้อง รู้สึกว่าอร่อยดี
Food is coming. Merci, thank you. Thank you.
เป็นกะบับไก่ที่พี่น้องข่อยมักกินไก่ข่อยบ่มักกินแกะเพราะฉะนี้แล้วมักกินแกะ แต่ก็ทานให้อร่อยก็แล้วกันเด้อ
Bon appetit. Yeah, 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 yeah. It's a Cathedral of Barcelona, guys. Check out. Oh my gosh, and they have small jazz band here. The boy is playing the band, uh, the jazz. So nice.